สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AppleMan นะครับผมวันนี้ก็จะมา คุย นัด Crystal palace เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา วันนี้ Mancity ก็ไม่ได้ส่งกิริตกับโดกูลงนะเป็นแค่ตัวสำรอง ส่วน เขากลับมาอีกแล้วลิโก้ลูอิสนัดที่แล้วเขาไม่ได้ลงนัดนี้เขาลง เป็น แบ็กซ้ายนะแทนกวาดิโอไปยืนกลางแทนอาเก้เจ็บ เริ่มมา Mancity ยัง ถูๆถ่ายๆยังตั้งเกมไม่ค่อยได้ ต่อบอลกันไม่ค่อยตรงมันก็เป็นทั้งเกมแหละต่อบอลไม่ค่อยตรง ก็ดันไม่ขึ้นจริงๆแล้วก็ส่งพลาดเสียส่งพลาดเสร็จปุ๊บ โดนฉกไปนะแล้วก็ มูนยอส ยิง ออเตก้าก็ถือว่าปิดทางดีแล้วเซฟแล้วแต่ว่า บอลกระดอนเข้าประตูไปนาทีที่5พอเสียประตูนะก็ต้องรีบเอาคืนก็บุกไปมันก็บุกไม่ค่อยขึ้นหรอก ก็พยายามบุกไปเรื่อยๆจนโอกาสนี้กุนโดกัน ลองยิงไกลดู ชนเสา ซาวินโญ่รอซ้ำ รู้ว่าเขาถนัดซ้ายแหละมั้ง บอลกระดอนมาเขาเลือกที่จะจับก่อนแล้วก็แต่งประมาณ 1-2 ที ยิงคือแบบ เขาอาจจะไม่ถนัดการยิงประตูก็ได้ แต่ว่า บางคนเขาก็หวดเลยไง ผมว่าหวดเลยมีเปอร์เซ็นต์เข้ามากกว่า แต่เขาเลือกที่จะแบบจับบอลก่อนนิดหน่อยก็นั่นแหละ ไปต่อ ส่วนนาทีที่28คนเดิม ลิโก้ลูอิส บังบอล ตัวก็ไม่ได้ใหญ่ชอบบังบอล ไม่ส่งกลับด้วยนะ มีคนวิ่งขึ้นมาผมจำไม่ได้แล้วใครวิ่งขึ้นมาจะเอาบอลเหมือนล่อแต่ลูอิสก็เก็บบอลไปอยู่ สุดท้ายโดนลุม3โดนฉกบอลไป แต่ยังดีลูเบนดิอาร์ วันนี้โคตรดีลูเบนดิอาร์ บล็อกได้จังหวะนี้ ก็ยังไม่เสียประตูเพิ่มนะ และแมนซีก็พยายามบุกต่อ นาทีต่อมานี่แหละ มาทิอุส นูเนส ยืนปีกซ้ายเหมือนเดิม ที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนเขา เปิดบอลดีจริงแต่เขาเลี้ยงไม่ได้ครองบอลไม่ค่อยดี แต่ก็ได้ยืนขวานะ ได้ยืนซ้าย จังหวะนี้ก็ เปิดไปให้ฮาแลนด์ก็แค่แบบ โยกตัวขึ้นแล้วก็หม่งไป ย้อนสอนประตูเฮนเดอร์สัน ปิดอยู่เสาแรก ฮาแลนด์มงไปเสาสองเป็นประตูเป็น 1-1 ก็พอมีหวังขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็เล่นไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นประตูแล้วก็มาต่อในครึ่งหลังก็ยังเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม ต่อบอลไม่ขึ้น พื้นที่เล่นมีเยอะนะแต่ว่า บีบเร็วแล้วก็ จะบุกก็ไม่บุกจะรับก็ไม่รับแมนซีเป็นทุกนัดจะบุกก็ไม่บุกรับก็ไม่รับ ครึ่งครึ่งกลางๆ จะขึ้นก็ขึ้นไม่สุด จะลงก็ไม่ลงสุด ก็เลยเป็นที่มาของประตูนี้นาทีที่55แมนซีเสียเตะมุมนะ มาร์คฮิลส์ เปิด Crystal palace มงปุ้งเข้าไปเป็นประตูอย่างง่ายดายโดยที่คายวอลเกอร์ ผู้ชอบปิดใครไม่เคยอยู่ <laughs> ในการเตะมุมตอนนัดที่เจออาร์เซนอลคายวอลเกอร์ก็เหมือนจะปิดกาเบรียลมั้งไม่ก็ น่าจะปิดกาเบรียล นั่นแหละ แล้วก็โดนหม่งเข้าไป รอบนี้เป็นเหมือนกันเขายืนเฉยๆแล้วก็โดนดันเทคหม่งทำไมผมไม่เข้าใจทำไมไม่ให้แบบตัวสูงๆมาปิดให้ฮาแลนด์ ทำไมให้ฮาแลนด์ไปปิดเสาแรกหรือว่าเสาไกล ไม่ให้ฮาแลนด์ปิดคนที่ มีโอกาสที่จะหม่ง เพราะฮาแลนด์เหมือนจะสูงที่สุดในทีมก็เสียประตูไปแต่พอเสียประตูนี้เนี่ยแมนซิกล้าเล่นมากขึ้นรู้สึกแบบฮึกเหิมแทนที่จะทำต้องนานแล้วแต่ก็ยังส่งไม่ตรง ฮึกเหิมจะยิงต่อ บุกไปบุกไปจนมานาทีที่55ก็ลุยส์ได้บอลมาแล้วก็ไปติดกรรมการกรรมการเลย drop บอล พอ drop บอลเสร็จปุ๊บกุนโดกันเล่นเร็วก็ส่งให้เดอะบอยเดอะบอยก็ส่งให้เบรนาโดแล้วลูอิสก็วิ่งสอดขึ้นไปเบรนาโดส่งให้ลูอิสแล้วก็ลูอิสก็ยิงเป็นประตูไปยิงได้แต่ว่าแฟน Mancity หลายคนก็ไม่ค่อยดีใจกับลูอิสมันนะ <laughs> ยิงได้ก็ไม่ทำให้ดีขึ้นนะ มาต่อก็เล่นกันต่อ Mancity ก็เล่นดีขึ้นได้จากเสีย 2-1 ตี 2-2 ก็พยายามเอาขึ้นเอาขึ้นแต่ก็ส่งไม่ตรงอยู่ดีก็เหมือน ลูอิสโดนเหลืองไปแล้วอะดรีนาลีนมันขึ้นมั้ง ในกรอบเขตโทษฝั่ง Crystal palace ลุยส ไปเข้าบอลพวดโดนเจ็บด้วยนั้นน่ะ เพราะว่าเขาส่งไปแล้วอ่ะขาลุยสเข้ามาแล้วเขาลุยสก็โดนเหยียบเนี่ย อันนี้คือขา นักเตะ Crystal palace เนี่ยขาลุยส เตะมาเงี้ย แล้วลุยสเอาขาไปบังอ่ะแล้วก็โดนเหยียบเงี้ย แต่คนนั้นเขาก็เจ็บเหมือนกันก็โดนใบแดงไปโดนไล่ออกโดนสาปส่งกันยับอ่ะ ลุยส แต่ก็ ยังเด็กยังพัฒนาได้อีกเยอะเกมนี้ก็บุกยังไงก็ บุกไม่เข้าแล้วนะ เหลือ10คนแจ็คกิลิตลงมาโดกูลงมามีโอกาสแต่ว่า ไม่จะแจ้งไม่ค่อย จังๆเท่าไหร่ จะโดนด้วยซ้ำเนี่ยก็จบไปเกมนี้เรามาพูดถึงฟอร์มการเล่นกันต่อฟอร์มการเล่นนัดนี้นี่คล้ายๆเดิมอะคล้ายนัดเจอลิเวอร์พูลประมาณนั้นก็เล่นกันเหมือนต่อกันไม่ติดเหมือนเดิมกองหลัง กับกองกลางกองหน้าไม่เชื่อมกันเลยมีริมเส้นพอได้ลุ้นแต่ว่าเขาก็ปิด กันไว้แล้วกองกลางก็มีกุนโดกันที่ อายุก็มากแล้วไม่ค่อยสอดจุดเด่นเขาคือการสอดเข้าไปยิงเหมือนเป็น shadow striker แต่เขาต้องไปยืนห้อยเป็นตัวสุดท้ายเขาบุกเยอะไม่ได้บุกเยอะก็โดนสวนกลับซึ่ง นัดนี้กองกลางก็มีแบร์นาโดอีกคนก็ลงมาเชื่อมเกมบ้างเชื่อมกับวอลเกอร์ แต่ก็ มันบุกมันพลิกไม่ได้เลยที่ผมดูก็คือ ส่งบอลมาประชิดส่งบอลมาประชิดพลิกไม่เคยได้สักคน ต้องอาศัยส่งคืนหลัง เตะไปมาอยู่ 3-4 คนเหมือนทุกนัดก็เลยทำไม่ได้แล้วก็ชอบส่งบอลเสียตรงกลางสนามโดนฉกไปยิง ก็เป็นประจำนัดนี้ ส่วนคนที่ MVP สำหรับผมก็คือลูเบนดิอาสครึ่งแรกนี่ ถ้าไม่มีลูเบนนะ ก็จะมีออเตกาหยอกหยอก ถ้ามีลูเบนก็อาจจะเสียประตูเยอะกว่านี้ก็เป็นได้ เขาบล็อก บล็อกแล้วก็บล็อกบล็อกบล็อกอ่ะแล้วก็คนที่ฟอร์มเหมือนเดิมไม่เรียกฟอร์มตกเขาเรียกฟอร์มเหมือนเดิม ริโก้ลุยส์ชอบช้าเหมือนที่ผมบอก ชอบช้าชอบเก็บบอลไว้กับตัวออกบอลช้าอาจจะดีกว่านัดที่เขายืนกลางก็ได้นะหรือเปล่า ผมเห็นคนบ่นกันเยอะ ว่าฟอร์มไม่ดีเลยแต่เขาก็โดนเหลืองแดงไปนัดหน้าก็คงไม่ได้ลงก็ผมชอบใน ตอนที่เสีย 2-1 เนี่ยแมนซีดูบุกจริงๆอ่ะ ดูเป็นแมนซีขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่แบบ ครึ่งๆกลางๆอ่ะไม่ได้กลัวโดนสวนอ่ะคือบุกก็คือบุกอ่ะทีนี้ เวลาเดอะบอยได้บอลหรือฮาแลนด์จะถึงบอลผมรู้สึกมันได้ลุ้นทุกครั้งอ่ะเวลาเห็นสองคนนี้ได้บอลแต่ว่าก็ ยังทำไม่ได้นะ ส่วนเบราโดวันนี้ก็วิ่งทั่วเลยเป็นจุดเด่นของเขาเลยวิ่งทั่ว ซาวินโยวันนี้ก็เงียบแล้วก็ใครมาทิอุส เกือบลืมเนี่ยอยู่ในสนามหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไมถึงให้เขาไปเล่นปีกผมไม่เห็นอะไรเลย ในนัดนั้นนะเปิดอยู่ลูกเดียวมั้งมาทิอุสทำอะไรไม่ได้เลยรู้ว่าโดกูอาจจะไม่ฟิตหรือว่าเก็บตัวไว้เจอยูเว่แต่เอาคนอื่นมายืนได้ไหมปีกผมก็ศรัทธาในตัวเป๊ปอยู่แล้วแหละเขาคิดมาแล้วก็ตามนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปเล่นบอลก็ ค่อนข้างเหมือนเดิมมีเดบอยอาจจะมีมิติขึ้นนะ แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนนัดเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นเล่นดีกว่านี้คนเพราะด้วยมีกิริตลงมาเอาบอลดึงจังหวะ มันก็เลยทำได้แต่นัดนี้ มันมีพื้นที่จริงๆแต่ไม่กล้าเล่นกันผมรู้สึกประมาณนี้วันนี้ก็แค่นี้นะครับก็แล้วต่อไปยูเว่ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีก ก่อนจบกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม